สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บี บลูรองนะคะ วันนี้จะมารีวิว นี่เลยค่ะ เป็นของของเขาเองนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเธอยังไม่หยุดเป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คง
ไม่ไหวนี่คุณหายไปไหนจะหลับตาฝันเท่าไหนเคยเจอในฝัน
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแซนด์วิชที่เขาขายนะคะ เป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขายทุกตอนเช้านะคะ ขายหน้าบ้านนะคะ ใครที่อยู่แถวจังหวัดสงขลาเพื่อใจนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ขายหน้าบ้านเลยค่ะ อยู่ซอยหนองในคุยนะคะ ซอยก็จะอยู่หน้าประตูโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็จะมีผักด้วยนะคะ ไส้นะคะ ก็จะมีไส้ทูน่าโปอัด แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ไส้แฮมนะคะ กล่องละ10 บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ตอนแรกอะกะว่าจะขายออนไลน์ด้วยนะคะ แต่ด้วยว่าช่วงนี้อะก็คือขับรถไม่เป็น ไม่มีเงินเอาไว้ลงทุนนะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะขายออนไลน์ให้ทุกคนสั่งได้นะคะ หรือถ้าอยากสั่งทางออนไลน์จริงๆ ก็จะบอกนะคะว่าวันไหนเดือนไหนปีไหนจะขายออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ